สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีฟาร์มไอเทมในเกม Pokemon emerald นะครับ โดยสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือไปจับตัวที่ชื่อว่า zigzagoon มานะ โดยตัวนี้จะมี ability pick up ก็คือสามารถเก็บของที่ตกได้หลังจากการต่อสู้แล้วเนี่ยมันจะได้ไอเทมมา ยกตัวอย่างการต่อสู้เคสแรก โดยโอกาสการได้ไอเทมเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปตามเปอร์เซ็นต์นะ ผมจะขึ้น list รายชื่อไอเทมและโอกาสได้ไว้ให้ดูนะครับ หลังจากเราสู้ชนะแล้วเนี่ยให้กลับมาดูที่หน้าปาร์ตี้นะเมนูที่2เนี่ย มันจะมีไอเทมติดตัวมา ถ้าเราอยากรู้ว่าได้ไอเทมอะไรเราก็กดเข้าไปแล้วกดคำว่าไอเทมแล้วก็เลือก คำว่า take ออกมา มันก็จะบอกว่าไอตัวที่ไอเทมที่ได้เนี่ยมันคืออะไรอย่างนี้ก็คือ escape rope โอกาสได้เนี่ยมันก็จะแตกต่างกันออกไป มันไม่ใช่ว่าจะได้ทุกครั้งนะครับ อย่างกรณีที่2เนี่ย ถ้าสมมุติเราสู้ไปโอกาสได้มันอยู่ที่ 30% ก็คืออีก 70% มันก็คือโอกาสที่จะไม่ได้ก็มีเหมือนกัน เข้าไปดูที่ปาร์ตี้นะ มันก็จะบอกว่าไม่ได้ เห็นไหม พอเลเวลหมามันเพิ่มสูงขึ้นอ่ะ โอกาสได้ไอเทมมันก็จะเปลี่ยนไปด้วย ไอเทมที่ได้มันก็จะเปลี่ยนไปตาม list รายการที่ขึ้นไว้ให้ดูนะครับ คือข้อดีของมันก็คือบางครั้งที่ฟาร์มเนี่ยเราก็มีโอกาสได้ rare candy มาด้วย จะทำให้การเก็บเลเวลเนี่ยเร็วขึ้นนะ ถ้าได้ไอเทมที่ไม่ถูกใจหรือว่าได้ไอเทมที่ไม่ค่อยได้ใช้มาเนี่ยเราก็สามารถเอาไปขายแล้วก็ไปซื้ออันอื่นที่ร้านค้าได้ด้วย ถ้ามีอะไรใหม่ๆเนี่ยคลิปหน้าผมจะมาแชร์ความรู้ให้ดูกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกัน